กินนิดฟรีเนาะเออพูดแล้วว่าเนาะพูดแล้วว่าเออแถวนี้มีเน็ตฟรีอยู่เนาะอยากสิพาไปหลินว่าเออมันสีฟรีคือเขาว,าว,าวาอลบอเนาะเอาโทรศัพท์มีเขาเนาะ้่มันมีวไวไฟไรวะออย่าพนักง,งานเข้ามากมันเองเขาไปยูทูปไปแล้วเนาะเขายูทูปไปแล้วเอรอยูทูปนี่ได้เนาะเบิ้งได้มันอาจสีสะดุดเป็นบางหมองแต่ว่า,าสบายดีตอนนี้ก็อยู่2พัททีเอ็กมันนี้ พัดสิผ้าไปลินเน็ตฟรีเนาะเออเอาหูอแล้วว่าเน็ตฟรีมันอยู่ไซเนาะขียนนี่เนาะตอนนี้ครัก็อยู่บนทางร้างเอ่อเดือดสิผ้าไปเนาะว่ามันสิฟรีคือเขาบอสนอกนะตลาดเป็เวลาตัดคลิปเมาจังง่ายๆเนาะไปใส่เน็ตเขาแต่นี่เป็นบริษัทของแอปบอสเดี๋ยวไปเห็นเองเนาะว่าเป็นอันนี้เนาะว่าเขาบริษัทให้เ้าค่าโฆษณาเนาะโอเคเนาะไปเลยวันนี้เ้า เอารถจัามาเนาะออนี่ก็เป็นรถจ้างเขาเนาะไปโอเคโอเคอะะอนะกเลเนาะตอนนี้ฮากามาหอดเลยเนาะมาหอดบอลทีว่า เภาสิมาใส่เน็ปซี่ัขาเนาะแต่ว่าบอู้หว่าเออมันสิใส่ได้คือเข้าวบ่อเนาะเดี๋ยวสิพาเขับไปแล้วก็ไปเบิ่งเครือข่ายอยู่เนาะว่าเออใส่ได้จะเครือข่ายสิแห้งบ่ะกันแห้งนี่อุตสมาห์มาเฮ็ด YouTube อยู่นี่ได้เลยเนาะไปแต่นำมาเลยเฮ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาสิมานั่งอยู่นี่เนาะแบบว่าอาจ ยูนีอาร์ซีมีไฟฟีเดียหาเสร็จก,กันเนาะว่ามีว่าใส่ใดว่บพนักงานเขาโมมีเนานะตอนนี้ทุกสซยเขาสิบสองโมงทุกสซยเขาไปกินเขานะ่าเนาะเดี๋ยวเสกเบื้องค่อน่าจะมีไฟฟรีบ่สอัลตราเทอนาอมาแบบโปรตอไซนเนิตก็ได้ฮะ w i ไฟเนา <Huh? S 1> นะเอ้มีจังอัน หนึ 1> 1, 2, 3, 4, 5, ่งสองสามสี่ห้าหกบอดด้ฮะบอได้ใส่์ล็อกโคกอันเนาะไปะโอเคทำมาเลยมาหันสิเฮาสิเอาโทรศัพท์นี่เอาโทรศัพท์นี่เขาเนาะ ว่าจมี Wi-Fi ไลน์บ่าเดี๋ยวประดังานเข้ามาเนาะมาเบิงไกลๆเนาะเดี๋ยวสิเปิดเข้า Wi-Fi เนาะเข้าไปตั้งค้านี่เอ็นบอท์สันผูน้ชมเอ็นบอ มีหามีหาเครื่องายเนาะตอนนี้มีหาเครื่องายเดี๋ยวมยึงเกลกะซุ่มเกะๆะเลยขยำมา,า,า,าเ,เกะกะขยำมาเกะกะแจมมั้งเห็นเนี่ยมันเห็นเห็นแหละอเออโอเคนี่เนาะหาขาวตัวเนวาหนึ่งหนึ่งสี่เนาะขอยาวหนึ่งสี่นี่ต้องใส่ว่าเป็นเหล็กแบบเด็กของเขาอยู่นี่เนาะ,ะเพราะว่าอยู่นี่มีไ,ไฟสีแบบว่า <c oughs> พราะอของฝากเขาจากมาแต่ยังหอมน้อโอเคเนะคือว่าใส่ได้เราอยู่นี่เนาะเดี๋ยวสิลองเปิดยูทูปให้เบิร์กมื่อกล่องคือว่ามันมันกดบะไรปะตัวนี้บอกแห้งแห้งปะปแม่แห้งโอเคเนาะมันนึงเขาไปยูทูปไปแล้วเนาะเขายูทูปไปแล้วเออยูทูปนี่ได้เนาะเบิร์กได้มันอาจสีสะดุด เป็นบางมองแต่ว่ามุนมา <c oughs> แต่ว่าไฟมันมีลายเนาะเดี๋ยวเอาสิล่องเขาติ๊กต k อกมาเน,นี่ยไหนว่าติ๊กตอกขันไหนก็คือว่าเออเอามาแบบมาลินติ๊กต k อกอยู่นี้สบายเลยแหละกับ YouTube สบายเลยแหละแต่ว่าบานเท้าไก่เนาะบอกค่อยสบายเดี๋ยวเาสิเขาติ๊กต k อกให้เบิรงเนาะเออน,นี่เป็นติ๊กต k อกของมือกองนะเนะเาะ <c oughs> รอวรอวะทุกคน ผู้สมเบิ่งเนาะเส้นยงโอ้ใสๆอะไรนี่เนาะเดี๋ยวสิลองเปิดให้เบิ่งคลิปหนึ่งว่ามันสิลินได้ปะยังไงไกลๆเลยเออได้เออได้ทุกคนได้ เดี๋ยวเสี่ยเบิฮงส่องติ๊กตอกของพัดเองเนาะว่าจะมีคนติดตามไลน์บ่กับบอไลเนาะกอบบอเทิร์ับบ่บบคือยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะไลน์เพราะว,ว่าเพราะว่าเฮานี่บ่คอยมีแบบว่า fc ปันไดเนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่งกันผักแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้าวเนี่เนาะแบบฉีกขอบใจไร้ไร้เนาะคันโก้ไทยเนาะเพราะว่าเขียนว่า P H U T เนาะเป็นแบบเป็นซื้อของพัทเองเนาะมันบอกว่ากับแต่บอกว่ามันเป็นแบบภาษาอังกฤษเนาะแต่เล่ากับพัดหล้กก็ใส่เหล็กสามแล้วก็เล็กสี่เนาะสีเห็นเป็นมันเขียนว่าภาษาไทยเนาะซื้อพัดคนสั่งฟันเนาะนี่เนาะนี่ก็เป็นติ k ตอกของพัดเองเนาะผู้ใดที่แบบอยากเขาเขาใน youtube งเนาะ เรีนบอนี่เป็น,านปการยูทูปกดเขาไปละกันสมัครที่ตามได้เลยเนาะแล้วบ้ตองแบบเขาในลิง์เขาในลิงน์นี่ในลิง์นี่ยากๆนเนาะมันต้องแบบเจ้าต้องไปสมัครแบบลงซื้อเขาใส่เออเออแมน่นเออลงซื้อเขาใส่จังจังสิโคสใหญเนาะเดี๋ยวสิโคสให้เบิงนี่เนาะมันก็สิคามไปเป็นหนายูทูปเออใส่ได้เนาะ,ะไวไฟอยันนี้สด้คนติดตามาเราบกับบ็อกไลน์ คนแรกที่เขามากกับผากดติดตามให้แน่เนาะขอบใจได้ร้ายสำหรับคนติดตามอุ้ยตกะลีพอดีนะแต่ก็เก่าโอเคเนาะเดี๋ยวตอนนี้เขากะหัวเนาะไวไฟเขาใส่ได้วะเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิงรอบๆเนี่นะว่าเป็นจังไดเป็นตามาหมินบ่เขาฮาก็เปิดไม่ไหมเนาะเปิดได้เ่าประมาณสองเดือนสามเดือน เ,เปิดแลยว่าปรับปรุ้งนะแบบสองโควิดสิบเก่าปับปรุงไหมโอมเคครับบอะไรเรื่องนี้บริเกียร์ข้าวเนาะโอเคอ๋อฮาชิพามาเบ่งบรรยากาศรบหลอดหน่อยเนาะว่ามันสิใหญ่แต่ตอนนี้กระพิลล์ส,สตกอากาศก็เย็นดีเนาะเย็นดีไรอ้เห็นผู้สาวไปบอกอากาศ อ่าโอเคเนาะนี่กาเป็นบรรยากาศรอบๆของเออของแบบมันเป็นแบบเหล่งท่องเที่ยวสิว่แหลเรื่องเที่ยวก็แม่นอนแบบว่าเป็นบอนที่ว่าท่องเที่ยวแล้วก็มีเืินผักเนาะคนอยู่แค่นี้อาสิหู้ดรอกแต่ว่าเือนผักเฮาบ่ฮหูวะาราขา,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 ามันสีดำไดเนาะเพราะว่าเพราะว่าเฮ่าแบบสนใจโบวแมนสีมีเงินมาผักเนาะเออให้ให้เบิง่งอันนี้เราไปกับปูมวให้เป็นได้เพราะว่า เฮาบุได้เฮาบุได้ค่าโฆษณาจากเขา,นา okay เนาะโอเคเนาะขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิ่งแล้วก็เขามาติดตามเนาะกะอันก็ฝากกดซับสไครต์ล้วก็กดแชร์ให้แน่เนาะกดแชร์ไลค์ให้ดีเนาะขอบใจสหรับคลิปนี่มิแต่รทอนนี่เนาะบาย